ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ รับซื้อขาย ID ROV Free Fire FIFA Online 4 by @flint ราคาเป็นมิตร ปลอดภัย รับประกันทุกการซื้อขายทุก ID 100% หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม ลั่นลั่นเจี๊ยบเจี๊ยบลั่นลั่นเจี๊ยบเจี๊ยบ สัตว์เอ้ย บุลเลอร์ครับ เลอร์มา เลอร์มา อีกใบหนึ่ง ไป คูเรสกาคูเรสกา เอาใครครับ เอายอเลนเต้หรือว่ายิวมาร์ทครับผม เดอไฟไปย่อยเหรอ โอเคครับ งั้นผมต้อง หรือว่าเปิดแค่การ์ดแดงเดี๋ยวผม quick sell ไปก่อนไหม เอาตัวเทพๆหน่อย เอ้ย ราฟาเอลวารานีไอ้สัตว์ราฟาเอลวารานีโอเค ราฟาเอลวารานีครับผม ตัวเท่าไหร่วะตอนนี้ราฟาเอลวารานี ราฟาเอลวารานีครับผม ลุยฝรั่งเศส week นี้ด้วยนะ ได้มาลุยฝรั่งเศส week นี้ครับผมราฟาเอลวารานีครับผม ราฟาเอลวารานีอุ้ยตัวละ2.6 ล้านเลยเหรอ ไอ้วารานีนี่มันโอ้ย โอ้ยราคามันขึ้นตอนอุ้ยราคามันขึ้นยับเลยครับ ราคามันขึ้นแบบขึ้นยับเลยอ่ะไอ้เหี้ย ราฟาเอลวารานีครับ อุ้ยราฟาเอลวารานีครับผม โอเค อีกตัวหนึ่ง อาเรโอล่าหรือดิมาเรียครับดิมาเรียไหมถ้าต่างกัน rate 2 rate ก็ยังว่าครับ แต่ที่มันต่างกัน6 rate เลยอ่ะ ลั่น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  เอามาก่อนไหม เอามาก่อนปะหรือว่ามีรีโคฟไหมครับ หรือว่าจะเอาโรเดโร เอามาก่อนก็ได้นะ โอเค ไปกันครับไป ฝรั่งเศสฝรั่งเศส มาคินดอสว่ะ อันนี้ quick sell ได้ปะหรือว่ายังไงครับตัวสองขอลั่นๆหน่อยครับไป สัตว์ฝรั่งเศสอีกแล้วนะ แล้วมึง89ล้วนเลย แต่ลาบอดีมันก็33คงไม่ได้ใช้หรอกผมว่าเอา แต่ก็ไม่มีใครได้ใช้สักตัวลาบอดี <laughs> ฝรั่งเศสไปขอฝรั่งเศสดีๆหน่อยดิ ฝรั่งเศสดีๆหน่อย อุ๊ยโคมองหรือวันบิซาก้าครับวันบิดโอเควันบิด คุยเรื่องอะไรกันครับฝรั่งเศส <laughs> วันนี้อีกกี่คิวใน PS เหลืออยู่ประมาณ3ครับ Walk out เฮ้ยสีเขียวสีเขียว come on สีเขียวสีเขียว <laughs> เวเนซุเอลา เวเนซุเอลามาติเนสครับ ตอนนี้อะไรเลยว่าฝรั่งเศสก็เยอะลองทีมกันหลายคนเลยใช่ ผมว่าทีมคือแต่ก็โอเคนะ trade ได้ด้วยครับ trade ได้ด้วยก็ได้มาหลักแสนอยู่อันนี้ icon prime all moment icon player นะครับผมนะขอทีมชาติก่อนเลยแล้วกันครับทีมชาติก่อนเลยแล้วกันครับซีโร่นนนี่ครับจัดไป อาเจนฮอลแลนด์อาเจนไอสัตว์ <laughs> moment prime moment moment prime แล้วก็ moment ครับกูขอ CAM 2ตัวมีมาราโดน่าแน่ๆตัวหนึ่งครับ ขอ CAM 2ตัวครับ ตำแหน่งครับผมตำแหน่งต่อครับ เฮ้ยมีมาราโดน่าแน่ๆครับ <laughs> ลิเคียวเม่ลิเคียวเม่โอเวอร์มามาราโดน่า MM ครับพึ่มโอเค โอเค โอเคมาราโดน่า MM ครับผมโอเคมาราโดน่า MM ครับผมมาราโดน่า MM วู้ <laughs> มารา MM ครับผมมารา MM 3 ล้าน มารา MM ครับผม มาทั้งลิเคียวทั้งมาลาครับผมโอเค มาลา MM ครับผม มีว่ะ <laughs> แต่ไม่เอานะลาบอดีครับ จะได้ก่อนไหมครับพอดีอาจจะใกล้ไปแล้วเอาได้ครับได้ครับเดี๋ยวรัดให้ถ้าใครจะใกล้ไปก็บอกผมแล้วกันใครแบบต้องรีบไปข้างนอกอ่ะเดี๋ยวผมรัดให้ครับได้ ไปหนึ่งครับไป โอเคเอเดซอนครับผมเล่นไงครับเสือเตี้ยปีกครับใส่ฮอกหรือไม่ก็ marksman ครับผม จากไม่มีก็เดี๋ยวกลายเป็นมีไปเลยครับ Walk out หุยสีเขียวครับสีเขียวสีเขียว อาร์เจนตินา RB ปาเลเดสครับผม ปาเลเดส KDB เปลี่ยนเป็นกอเลสกาคุ้มครับคุ้มคุ้ม ถ้าไม่ติดว่าจะต้องมี playmaker นะคุ้มครับกอเลสกาเก่งมาก กอเลสกาเก่งมากครับ97เลยเหรอวะมา97ครับ ได้ 150,000แล้วก็เลือกการ์ดแดง5ใบนะแล้วก็แพ็ค130,000ซองครับแล้วก็91บวกครับ91บวก Team of Season ครับ11ตัวครับผมนะ ขอแจมแจมขอแจมแจมโอ้โหนี่เลือก5ใบนี่ก็จุกแล้วนะครับเนี่ย ขอใช้งานสักตัวหนึ่งขอตัวใช้งานสักตัวหนึ่งครับ5ใบครับขอตัวใช้งานสักตัวหนึ่งครับ เอาใบสุดท้ายไล่จากด้านขวามาครับผมนะยังไงขอบคุณน้องกอล์ฟมาก เอามุคีเล่ไหมหรือเอานอยเออร์ครับนอยเออร์นะโอเค ใบที่2ครับไป ก็ต้องฮุมเมลแหละครับ <laughs> แววแตกมาใช่ครับ top 200ครับ top 100เลยครับ5ใบเนี่ยใบที่3ครับไป โอเค แฟงคีเดยองโอเคหนึ่งตัวใช้กัน โอเคล้านหนึ่งครับแฟงคีเดยองครับโอเคเจียมตุ้ยครับเจียมตุ้ยเจียมตุ้ยโอเค โอเคเจียมตุ้ยครับเจียมตุ้ยครับ ไปที่4ครับไป เมสซี่มาเมสซี่ลิงเดยองมาเมสซี่มา โอ้ยสัตว์นาวัตมา เจียมตุ้ยเจียมตุ้ยเจียมตุ้ย ไปสุดท้ายครับไป โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ยองมาแล้วเดี๋ยวโอเคครับ โอเคโอเค วาลานทองมุกิเล่มุกิเล่ครับโอเค5ใบได้ยองมาตัวหนึ่งก็ยังดีครับนะก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ครับ มาดินี่มิดอ่ะเหรอมาดินี่มิดกับลิโอเอ็มเอ็มหมอลิโอเอ็มเอ็มครับ ตอนนี้มีมาดินี่มิดช้าก็หน่อยวอล์กเอาครับสีเขียวครับ come on บราซิล มิลิเตาก็ยังดีก็ยังดีมิลิเตาก็ยังดีครับ มิลิเตาก็ยังดี เยี่ยเฟมิโน่ก็ไม่ได้สัตว์แต่มิลิเตาก็ยังดีครับเอเดเออร์มิลีเอเต้าครับ ผ่านมา2ภาคก็ยังไม่มีหน้าครับผมนะมิลิเตาครับ ยาชินเฉยๆครับในอินฟอร์มเล่น CM ไหวครับ อันเทรดมีเลเต้าครับผม มีเต้าใน PC ตัวละ600,000เลยวะ โคตรแพงขอให้โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวนะครับน้องกอล์ฟครับผม ขอต่ำๆสัก2 ล้านแล้วกันนะ ขอเยอะไปวะ2 ล้านไม่เยอะหรอกตอนที่ซีซั่นขอเยอะกว่านี้อีก 2M ไม่เยอะหรอก บราซิล GK เอเดซอนไอสัตว์หยาบ โอ้ หยาบ หยาบ หยาบเลยหยาบเลย หยาบเลยครับหยาบเลยไอสัตว์ ลุ้นข้างในลุ้นพวกเยดเดอร์พวกแรดฟอร์ด หยาบเลย หยาบเลยครับหยาบเลย ลุ้นพวกเยดเดอร์แรดฟอร์ดอฟองโซเดวี่เตโอเออร์นันเดสครับผม หยาบเลย หยาบเลย ไม่น่าถึงว่ะ มีเดยองเหรอ คือ ถึงปะวะ2 ล้านน่าจะถึงนะแต่มีเดยองอย่างน้อยครับ เฮ้ยถึงเดยอง1.4 ล้านเฮ้ยถึง ไอ้เหี้ยเดยองใน PS มันล้านเดียวเองอะไอ้เหี้ยเดยองใน PC 1.4 ล้านครับถึง ไอ้เหี้ยลูเบนดีอาร์ตอีก ลูเบนดีอาร์ตใน PC 300,000ครับ 1.7 ล้านครับ มุลเลอร์300,000ครับ 2M ครับ กุนโดกัน100,000 2.1ครับบูลักยิวมาร์ค 2.2 ครับ เชซุสนาบาส 2.3 ครับ ชูอาคันเซโล200,000 2.5 ครับอฟองโซเดวี่600,000ครับ 2.5 31 ครับ 31 อังเดซิลบา 32 ครับเอเดซอน 33 ครับแล้วก็เราตาโรมาติเนส 35 35 ครับผมวู้ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยตอนแรกนึกว่าจะไม่ถึงซะแล้วนับไปนับมาถึงครับเพราะว่าเราได้เดยองมาแบกแล้วลูเบนดีอาร์ตกับมุลเลอร์ก็แพงครับตอนแรกคิดว่าไม่มีราคาครับตอนแรกคิดว่าราคา fodder ครับลูเบนดีอาร์ตกับมุลเลอร์ก็แพงครับอาฟองเซโลเดวี่แพงมากกาเซโลก็แพงครับ โอเคโอเคโอเค ตอนแรกนึกว่าไม่ถึงไอ้เหี้ยถึงครับถึงมันลูเบนดีอาร์ตกับไอ้นี่ก็แพงไงมุลเลอร์ครับตอนแรกนึกไม่แพงครับผมนะโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณน้องกอล์ฟครับขอบคุณครับขอบคุณครับ น้องหมิงจะแบกบุญมาเต็มคลังอีกปะวะ โอ้โหน้องหมิง เอาซอนนะ โอ้โหน้องหมิงแม่งพกดวงมาเต็มกระเป๋าของจริง ซอนครับผมไม่ถึงซอนอาจจะไม่ถึงล้านแต่ก็ได้อยู่นะ 4-5 แสนครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมอ่ะอาตีไหมหรือเอาใครครับหรือว่าอยากได้ fodder นอยเออร์ครับเผื่ออาตีไม่มีที่ลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยตีนะโอเคอยู่นึกว่าไม่อยู่ อาตีครับ อีกใบหนึ่งครับไป โอ้โหโอ้โหเดวี่ก็มาครับ เอาใครอ่ะ เดวี่นะโอเค โอ้โหแม่ง การ์ดแดงตัวใช้งาน2ใบเลยครับผมนะ สัตว์เอ้ยไม่ให้ทางเลือกกูเลยเย็ดเป็ด ขอตัวดีๆหน่อยตัวดีๆหน่อย โอเคมีฝรั่งเศสแต่ไม่เอานะลูเบนดีอาร์ตก็ได้ ลิงเขียวลิงเขียว เอา ตำแหน่งก่อนบ้างลุ้นตำแหน่งก่อนบ้างครับ โคเซมันกับลูก้าเดทโคเซมันครับผม จัดไปครับข่าวใส GK CAMCB GK มีตัวเดียววันเดอร์ซาครับอันนี้เราได้วันเดอร์ซา MM แล้วแน่นอนแล้ว เราได้ตัวพอใช้ได้ตัวหนึ่งแล้ว CB แม่งมีแค่เดซยี่กับบลองครับ แล้วก็คูมัน3ตัวครับตัว MM ส่วนนี้ CAM prime อันนี้ลุ้นมาราโดน่าได้ครับอันนี้ลุ้นมาราโดน่าได้แล้วก็ซีดานก็ได้ซีดานก็ได้มาราโดน่าก็ได้ครับทีมชาติครับขอทีมชาติครับ อาร์เจนตินาครับ อาร์เจนตินาครับอันนี้น่าจะเดซยี่ไม่ก็บองอันนี้วันเดอร์ซาแน่นอน 100% ส่วนอันนี้มาราโดน่าหรือ ลิเคียวเม่ มาดูดวงตาดูดวงตา มาราโดน่าว่ะเอ้ยเดี๋ยวนะ มาราโดน่าครับ โอเค วันนี้ CAM ไม่มีลิเคียวเม่ครับวันนี้มีแต่มาราโดน่า มาราโดน่าอีกแล้ว มาราโดน่าครับเอามาราโดน่านะ คงไม่เอาวันเดอร์ซาหรือมีมาราโดน่า MM แล้วครับเอามาราโดน่านะคิดว่าน่าจะเอามาราโดน่านะครับผมนะมาราโดน่าปะผมเลือกมาราโดน่าเลยแล้วกันครับ มีมาราโดน่า baby เหรอไม่ เอามาราโดน่า prime ไปเทียบ baby ครับเอามาราโดน่าเลยครับ เอ็มบัปเป้มาหน่อยแจกฝรั่งเศสเนี่ยวันเนี้ย เอาใครครับเผื่อใช้มาคินนอสเอาเลดโอเค มาลาออกบ่อยจังนั่นดิทำไมมันออกบ่อยจังวะ ไปหนึ่งก็ไป ออกฝรั่งเศสใช้งานเอ็มบัปเป้ เราตาโลมาติเนสก็ยังดีครับเราตาโลครับมา เราตาโลเอเดซอนเอาทีมชาติก่อนแล้วกันเมื่อกี้ตำแหน่งแม่งแตกรัวเลยครับเอาทีมชาติก่อนแล้วกันครับผม ยังไงขอบคุณอ่อนใจใจอ่อนมากเลยนะครับขอให้โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวนะครับผมอ่อนใจครับ ทีมชาติ อาเจนฝรั่งเศสฝรั่งเศส moment หมดเลยนะครับ moment หมดเลยนะ เสียวเหมือนกันนะ <laughs> ขอดูค่า defensive กับ passing ต่อแล้วกันครับ Defense 39 Passing 74 ตัวเฮียนี่กากแน่นอน ไอ้นี่ Defense 74 ไอ้ Passing 74 Defense 94 Center Passing 67 Defense 93 Center ครับ CB CB แล้วก็น่าจะ ST CB CB ST ครับ CB CB ST ครับ เดซยี่บลอง เครสโป บลองเดซยี่ เอาใครดีครับ เดซยี่ครับ โอเค เดซยี่ ถือว่าพอดีคำเดซยี่ ราคาเท่าค่าทำซองนี้เลย rate ตัวหลังบ้างก่อนแล้วกันครับ ไม่เอาดีกว่า rate ตัวหลังถ้าแม่ง111หมดนี่เหี้ยเลย ทีมชาติเหมือนเดิม ทีมชาติเหมือนเดิมก็ของอินดี้ครับ ไป โห มึงต้องมีมาราโดน่าตัวหนึ่งนะ มึงต้องมีมาราโดน่าตัวหนึ่งนะเฮีย มึงต้องมีมาลาตัวหนึ่งนะครับ STRBCM นี่โคตรเฮี้ยเลยนะ STRBCM นี่โคตรเฮี้ยนะครับ ผมขอ CAM CAM แล้วก็ CAM ครับผม RB LWB สองตัวนี้ซาเนติครับ ส่วนตัวนี้ลิเคียวเม่หรือมาราโดน่าครับ ตัวนี้ ลิเกียวเม่หรือมาราโดน่าครับผมนะ ขอดูรอยยิ้มหน่อยแล้วกัน รอยยิ้ม รอยยิ้ม รอยยิ้มบึ้งบึ้งแบบนี้น่าจะลิเคียวเม่ครับผม เฮ้ย มาราโดน่านี่ มาราโดน่าครับ ดูจากดวงตาแล้ว มาราโดน่าครับ มาราโดน่าโอเค โอเค ในความซวยยังมีความรอดอยู่ครับ มาราโดน่า prime ครับผม โอเค มาราโดน่า prime ครับผม ไป วอเขียววอขาวไป วอเขียววอขาวไป โปรตุเกส ST โรนัลโดครับผม ทำไมไม่ค่อยดีใจเลยวะ <laughs> โรนัลโดตอนนี้ตัวเท่าไหร่วะ 200,000 ก็น่าจะได้อยู่นะผมว่าครับ คริสเตียโนโรนัลโดครับผมนะ 200,000 ก็น่าจะได้อยู่นะครับ 200,000 ก็น่าจะได้อยู่นะ โอเค 200,000 พอดีครับ อันนี้ของวิทวิทนะครับ ลุ้นทีละตัวนะครับ จัดไปครับผม เดี๋ยวอันนี้มันเหมือนแบบมันมีรูนิดนึง จัดไป ฮึม เอาตัวซ้ายก่อนนี่แหละกูเอาตัวใกล้มือก่อนนี่แหละ ใกล้มือมักได้ตัวดีครับ ใกล้มือครับ โอ้โห GK สัตว์วันเดอร์ซา prime ด้วยนะ ไม่ใช่ MM ด้วยครับ prime ด้วยครับ <laughs> ไปแล้วหนึ่งใกล้มือ เอาไกลมือหน่อย ไกลมือหน่อย ไกลมือหน่อยครับ ไกลมือหน่อย ไกลมือหน่อย MM ครับ MM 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 Passing 94 Physical 72 ครับ Shooting 90 เฮ้ย ไอตัวนี้เก็บไว้ก่อน Passing กับ Shooting ดีครับ มาดูตรงกลางก่อน ตัวกลางก่อน ตัว Prime ครับ Passing 92 Physical 76 Shooting 93 เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันดูดีกันจังวะ ไอสองตัวนี้ ไอสัตว์ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอตำแหน่งหน่อยแล้วกัน CAM คู่อ่ะ ผมว่าหนึ่งในนี้มีมาราโดน่าตัวหนึ่งครับ นั่นไง มีมาราโดน่าแน่ๆครับ มีมาราโดน่าแน่ๆอยู่ที่ว่าตัวไหนครับ แค่นั้นเองครับ เอาตัวกลางก่อนแล้วกัน เพราะตัวกลางมันตัว prime ครับฮึมนั่นไง อีกตัวหนึ่งลิเคียวเม่ครับ โอเค ได้มาราพามก็โอเคครับ ลิเคียวเม่มาราพามครับผม มาราโดน่าพามครับ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม